สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Papong Day นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ไปฉีด Vaccine กันนะครับ ซึ่ง Vaccine ตัวนี้เนี่ยมาจากทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ได้เปิดรับแบบสอบถามความประสงค์ในการฉีด Vaccine เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตัวปอก็ได้ลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อย โดยส่วนตัวนะครับ เท่า เท่า เท่าที่ทราบมาคิดว่า อ่า Vaccine ตัวนี้เนี่ยจะมอบให้กับนิสิตที่ต้องได้มีการไป ไปฝึกงานนอกสถานที่นะครับ แล้วก็รวมถึง อ่า นิสิตหอพักจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือที่ทราบกันก็คือหอในจุฬานะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์โควต้านี้เหมือนกัน โดยปอได้ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมา แล้ววันนี้เนี่ยวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ ก็คือวันอาทิตย์ ได้รับทางข้อความตอนเที่ยงว่า อ่า ได้รับสิทธิ์ในการฉีด Vaccine นะครับ ก็คือขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ อ่า การฉีด Vaccine เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ การฉีด Vaccine เนี่ยคิวที่ปอได้คือตอนช่วง เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า อ่า การเตรียมพร้อมในการฉีด Vaccine จะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็คืองดดื่มกาแฟชาหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ อ่า งดออกกำลังกายไปก่อน แล้วก็ส่วนหลังการ อ่า หลังจากการฉีดเนี่ยให้พัก สามสิบ นาที หรือว่าอยู่ในบริเวณนั้นเพื่อเข้าถึงทีมแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ถ้าหากมีเกิดอาการแทรกซ้อนหรือว่าผลข้างเคียงใดๆจะสามารถรักษาได้ในทันทีนะครับ โดยมีข้อแนะนำว่าถ้าหากจะไปฉีด Vaccine เนี่ย อ่า แนะนำให้ไปใส่เสื้อแขนสั้นเพื่อที่จะไม่ต้องมาถกแขนเสื้อขึ้น หรือว่าบางทีเนี่ยคนบางคนเขาอาจจะมีแขนที่ใหญ่ อ่า เวลาถกขึ้นเนี่ยอาจจะลำบาก หรือว่าอาจจะมีการรัดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวรอไปดูนะครับ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการฉีด Vaccine สภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยที่ปอจะไปฉีดอยู่ที่อาคารจามจุรีสแควร์ชั้นที่สี่นะครับ หรือว่าบริเวณตรงจามจุรีสแควร์ข้างๆคณะบัญชีใกล้ๆนี้เอง ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าการเตรียมตัวและการเตรียมพร้อมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า Vaccine ที่เราจะฉีดเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
Ta-da!
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะอ่าตอนนี้ปอเรียกมูมี่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นตรงบริเวณตึกพุตานนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาปิด อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปยืนรออ่าเดี๋ยวเราไปยืนรอมูมี่ตรงตึกพุตานกันนะครับ
A few moments later.
ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนมูมี่แล้วนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครแต่ว่ามูมี่เนี่ยจะเป็นรถที่สามารถแชร์กับคนอื่นได้นะครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับเพื่อ ทำความสะอาดมือเผื่อเราไปสัมผัสสิ่งสกปรกอะไรอย่างนี้นะครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในจามจุรีสแควร์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวปอจะขึ้นไปชั้นสี่เพื่อทำการลงทะเบียนแล้วก็เตรียมตัวฉีด Vaccine นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูสภาพบรรยากาศกันนะครับ ครับพอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับก็เนี่ยบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็จะมีอ่าเจ้าหน้าที่แล้วก็สตาฟนะครับที่ให้ลงทะเบียน อ่าแล้วก็แจ้งรหัสของนิสิตอ่าเลขรหัสนิสิตแล้วก็เซ็นชื่อในใบนั้นนะครับแล้วก็เราจะได้เป็นใบนี้มานะครับ เป็นใบแสดงความจำนงและยินยอมนะครับแล้วเราก็มาต่อคิวเข้าแถวได้เลยครับผม ซึ่งอ่าทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าของนิสิตเนี่ยทำไมยังแอบหมอตรงหมอพร้อมอะไรยังไม่ขึ้นก็คือของนิสิตเนี่ยเขาจะมีระบบแยกนะครับก็คือเป็นที่เรากรอก Google Form ลงไปนะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีรายชื่อที่อยู่ในโน้ตอ่าโน้ตบุ๊กแล้วก็คือของ Google Form ที่เรากรอกไปเดี๋ยวเราก็บอกเลขรหัสนิสิตกับเขาแล้วก็แจ้งชื่อแล้วก็ไปเซ็นชื่อแล้วก็รับใบนี้มานะครับเพื่อเป็นใบเซ็นยินยอมแล้วก็ต่อแถวเข้าคิวได้เลยครับผม สวัสดีครับ นี่ก็ผ่านมาวันกว่าๆแล้วเนาะหลังจากที่เราฉีด Vaccine ซึ่งของเปาเนี่ยฉีดประมาณเก้าโมงยี่สิบแต่ว่าของนัทอาจจะฉีดก่อนเปาก็คือกี่โมงนะ
ประมาณเก้าโมงหนึ่งนาทีใช่
เก้าโมงใช่ปะ ก็เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากฉีดก็เขาก็จะมี station ให้พักสามสิบนาทีเนาะแล้วตอนช่วงที่พักสามสิบนาทีอ่ะมีอาการอะไรปะ
อือฮึ ไม่มีไม่มีอาการเลยนะไม่เจ็บไม่เจ็บด้วย
ไม่รู้สึกก็คือเหมือนปกติอย่าง
ใช่ ใช่
เหมือนมาเหมือนตอนมาก่อนฉีดใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเป็นเหมือนกันแต่ว่าอาการของเรามันจะเริ่มตอนสองชั่วโมงแล้วของนัทอะกลับมาแล้วแบบมีอาการอะไรปะช่วงช่วงไหนแบบกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ประมาณสามสี่ชั่วโมงอ่ะถึงจะแบบรู้สึกว่าตึงๆที่แขนถ้ามีคนมามากดก็คือเจ็บเลย
กดไอ้ตรงที่เป็นสำลีใช่ปะที่เขาฉีดตรงบริเวณที่เขาฉีด
ใช่ใช่บริเวณแขนตรงที่ฉีดนั่นแหละ
อ๋อแล้วแล้วหลังหลังจากฉีดนี้ก็คือก็กลับมาหอเลยปะหรือว่าหรือว่าก็เดินเล่นได้ปกติ
ใช่เดินเดินเล่นได้ปกติเลย
อ๋อแต่ของเราอะกลับมาเลย แล้ว <laughs> ก็คือแต่ว่าอาการของเราอะจะเริ่มตั้งแต่สองชั่วโมงก็คือเริ่มมีเพลียๆแล้วก็แบบเริ่มเริ่มหิวน้ำเริ่มคอแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่หิวน้ำเหมือนกันเลย
แล้วแบบคือตอนแรกอะซื้อน้ำขวดใหญ่มากแบบเป็นลิตรอะก็
อ่าฮะ
ก็กินหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงเพราะแบบมันคอแห้งแบบแห้งมากตอนแรกก็นึกว่านึกว่าแบบเอ้ยหรือว่าเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงก็คือเป็นผลข้างเคียงมาจากการฉีดแล้วก็จะมีเป็นเหมือนนัดฉีดข้างไหนนะข้างซ้ายวะ
ใช่ข้างซ้ายเหมือนกัน
ก็คือถนัดขวา
ใช่
แต่ว่าฉีดข้างซ้ายเหมือนกันแต่ของเรามันจะเป็นเหมือนแบบตุ่มตรงเนี้ยมันจะเจ็บๆแข็งๆเหมือนแบบมันมีตุ่มอะไรสักอย่างอยู่ตรงบริเวณที่ฉีดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็จะเริ่มมีอาการเพลียเพลียแบบว่าแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอเริ่มเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างเพลียแบบเหมือนเหมือนมันจะสลบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชิงสลบหรอกแต่ว่ามันเหมือนมันมันเหมือนเราพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันง่วงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มก่อนช่วงที่จะใกล้นอนเนี่ยช่วงประมาณตอนกลางคืนอ่ะยกแขนเกือบไม่ขึ้นเพราะว่ามันเหมือนมันชาแล้วมันก็เหมือนมันไม่มีแรงที่จะยกแขนข้างที่ฉีดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบขนาดจะพิมพ์ข้อความก็ยังพิมพ์ไม่ได้
อืม อือฮึ
แต่ว่าก็แต่ว่าพอพอเราจะนอนปุ๊บเนี่ยมันก็หลับสนิทแบบหลับสนิทไปเลยแล้วตื่นมาอีกทีก็คือเที่ยงเลยหลับตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วก็ตื่นเที่ยงเลยเพราะแบบมันเพลียมากอะไรเงี้ยแล้วของนัดเป็นปะ
เที่ยงโอเค อ่าฮะ รู้สึกปวดเมื่อยนิดหนึ่งนะแต่ก็
ก็ทั้งทั้งตัวหรือว่าที่แขนอย่างเดียวอ่ะ
ที่แขนอย่างเดียว
อืม
อืม แต่ก็ปกตินะ รู้สึกแต่แค่เจ็บอะถ้าถ้ามีคนไปกด
เจ็บเหมือนเหมือนแบบจี้จี้แบบเหมือนโดนจิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ อืม พอนอนตื่นมาก็
ก็
ปกติ
ก็หายใช่ไหม
ใช่หายแบบเมื่อวานคือยังเจ็บกว่าเลย
เออเป็นเหมือนกันเพราะ เออเพราะว่าแบบพอพอพอเราฉีดเสร็จปุ๊บมันก็มีเหมือนอาการ side effect ที่แบบมือมันก็มี side effect แต่ว่าพอเราตื่นมามันก็ไม่มีอาการอะไรมาก
ใช่ใช่ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บ
อืมแต่ว่ายังไงก็ผลข้างเคียงแล้วก็ side effect ของแต่ละคนก็จะมีข้อแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับอายุอายุน้ำหนักต่างๆปัจจัยต่างๆของแต่ละคนนะครับยังไงก็อันนี้ก็จะเป็นอาการผลข้างเคียงแล้วก็ side effect ของเปากับนัทนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลข้างเคียงเกี่ยวกับการฉีด Vaccine Sinovac นะครับ ซึ่งเปากับนัทได้ไปฉีดมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ผลต่างๆ ผลข้างเคียงต่างๆ ก็อย่างที่บอกไป ไทยก็มี Vaccine อยู่ สอง ตัว ตอนนี้ก็คือ แอสตราเซเนกา กับ Sinovac นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเปาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลได้มีทางเลือกในการเลือกที่จะฉีด Vaccine ได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็นำเข้า Vaccine ที่มีคุณภาพที่มากขึ้น หรือว่าผลข้างเคียงหรือว่า side effect น้อยกว่านี้ที่ มีทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าปลอดภัยในการฉีดนะครับ เพื่อที่เราจะได้สร้าง herd immunity นะครับ หรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งการที่เราจะสร้างได้เนี่ยก็ต้องเกิดจากความสมัครใจของแต่ละบุคคลว่าต้องการจะฉีด Vaccine ตัวไหน เพื่อที่เราจะได้มีทางเลือกในการฉีด Vaccine แล้วก็มีทางเลือกที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัย แล้วเราจะได้เลือกที่จะไปฉีด Vaccine ตัวนั้นๆนะครับ ยังไงก็ตามก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเข็มที่สองจะเป็นยังไงในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็ สำหรับคนที่ฉีด Vaccine ไปแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็หา แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราดูว่าเข็มที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวปอกับนัทก็จะมารีวิวแล้วก็อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่ เจ็ด มิถุนายนครับผม บ๊ายบาย